ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสาร ที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถ โดยสารธรรมดาขบวนที่สองหกหนึ่งอยู่รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงสู่ปลายทางสถานีหัวหินค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี นครชุมของนครโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ